It. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated.
อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็อยู่ในเดวแซกแล้วสวัสดีชาวฟักเกอร์และคนที่เล่นเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับผมอ้าวหมุนนะหมุนนะเออก็เราจะได้เห็นทางด้านขวาแล้วนะครับว่ามีตัวอะไรเข้ามานะฮะเออ step เดิมเลยนะฮะคือตัวละครที่มีชื่อว่าปู่ยามะนั่นเองนะวันนี้เราจะมาเปิดปู่ยามะกันใน ไอ ดี แบบว่าสายฟรีนะครับผมนะเออนะครับเป็นแบบว่า ไอ ดี สำหรับสายฟรีนะเออแบบว่าเป็น ไอ ดี น้องผมนั่นเองนะ ไอ ดี นี้ก็เลยมาเปิดทันคนชาวบ้านเขาว่าผมยืมน้องผมมาน้องผมเนี่ยได้ทำการดองไว้นะครับโทเค็นเนี่ยห้าสิบสี่อันแล้วก็หยกอีกประมาณ สองหมื่น นะครับเออถามว่าสายฟรียังไงมีเบียร์คุยะใช่ไหมเออนะครับก็ไอดีน้องผมเนี่ยเป็นสายฟรีจริงๆนะครับผมนะเออดันพลังมาได้ถึงขนาดนี้ก็แล้วก็ดองของมันถึงขนาดนี้ผมนับถือน้องผมมากเลยแล้วแบบว่าเห็นน้องผมมันเล่นยากนะครับเขาเออน้องผมเนี่ยเขาจะรอเอาให้มันเวลหกสิบใช่ไหมเวลหกสิบแล้วมันจะมีอ่าเป็นหน้าของแจก วี พี ให้เจ็ดร้อยใช่ไหมแล้วน้องผมก็จะได้เบียร์คุยะเอาไปแลกเบียร์คุยะได้นะครับเนี่ยเออเนี่ยสามารถเอาไปแลกเบียร์คุยะได้เป็นอ่าประมาณได้เป็นหกสามดาวนะครับสามดาวเออเนี่ยน้องผมรอ วี สี่มันจะแจกเจ็ดร้อยไงเออน้องผมก็จะไปแลกเป็นสามดาวนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเห็นว่าสามดาวมันกากไปผมก็เลยเติมให้น้องผมไปสามสิบสามบาทในเมื่อวานนะครับก่อนปู่ยามะมาวันหนึ่งนะครับผมนะเออให้น้องผมเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นเพราะว่าสามสิบสามบาทเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้ดักแบบหนักหนาอะไรขนาดนั้นเนี่ยผมก็เลยเติมให้น้องไปว่ามันจะได้เล่นง่ายกว่าเดิมนะครับก็คลิปที่แล้วนะครับสำหรับเคียวราคุเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้มี power เพราะว่าเหมือนตอนนี้เลยนะครับเวลาคือหกโมงอันนี้อันวันนี้แล้วตื่นมาวันแปดโมงนี้ตื่นมาหกโมงนะครับก็มานั่งอัดเลยคล้ายๆเคียวราคุเข้ามารับของปุ๊บก็เคียวราคุมาก็อัดเลยนะครับไม่ได้แบบว่าเลยมี power อะไรมากมายวันนี้เนี่ยก็อ่าจะปรับตัวแล้วปรับตัวให้มันแบบว่าเข้ากับตอนอัดคลิปไงเออต้องแบบว่าเอ้ยคืออัดคลิปแล้วก็แบบมี power หน่อยไหมเอออะไรประมาณนี้นะครับถึงจะเช้าก็เถอะนะฮะเออนะครับก็สำหรับปู่ยามะเนี่ยทุกคนนะถ้าเกิดว่าจะทำดาวนะผมก็จะขึ้นตารางไว้ให้แล้วกันว่าสองดาวเนี่ยใช้ประมาณ แปดพันสี่ร้อย หยกนะครับสามดาวใช้ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย หยกนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับก็เป็นโอเคในด้านของวันนี้เราจะมาเปิดปู่ยามะกันนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันในด้านของฟรีกันเลยแล้วกันนะเออฟรีรอบแรกไม่น่ามีอะไรนะฮะรอบแรกนะครับอ่าสีทองมาก่อนแล้วกันนะฮะอืมโอเคได้มาเป็นเศษตัวละครนะครับไอตัวนั้นเมื่อกี้ก็ถือว่าเก่งนะเออนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในสิบ สิบอ่าสิบ สิบเขาเรียกว่าอะไรสิบโทเค็นแรกกันก่อนดีกว่าเออมาเริ่มกันในสิบโทเค็นแรกกันก่อนเลยครับผม ลุยฮะสิบโทเค็นแรก นี่ฮะจะได้ตัวอื่นหรือเปล่ามาตัวอื่นหรือเปล่าโอเคกินจูมานะโอ้โหหยกเพียบนะครับผมหยกเพียบ หยกมาเพียบฮัลโหล ฮัลโหลยูทูบเบอร์นะฮะ <laughs> เออก็ดองโทเค็นนี่คล้ายๆกับอ่าได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรได้เหมือนได้ปู่ยามะฟรีนะเพราะว่า เราเราดองโทเค็นไงเราไม่ต้องใช้หยกนะครับเออนะครับคล้ายๆประมาณนั้นนะฮะ เออนะก็ได้อยู่นะผมว่ายังไงก็น่าจะได้ปู่ยามะนะครับในในแบบว่าโดยไม่ต้องใช้หยกนะผมว่าน่าจะได้นะ เอาจริงผมว่าน่าจะไหวนะ โอเคไปในรอบที่สามกันครับผมนะเออตอนนี้มาเดินทางมาสิบห้าเศษแล้วนะครับเดินทางมาสิบห้าเศษกันแล้วโอเคเนมา เนมายี่สิบแล้วขาดอีกสองทีเท่านั้นนะฮะเอออีกสองทียังไงก็พอครับผมนะเหลือเฟือครับผมกดไปเลยครับ ยังไงก็เหลือเฟือฮะเออนะฮะ โอเคสำหรับปู่เนี่ยผมอ่าอ้าวซุยฟงมาเพิ่มนะครับเออนะครับ อ่าสำหรับปู่ยามะเนี่ยนะครับผมแนะนำนะใครที่เป็นสายดองนะครับก็แบบว่าอย่าเพิ่งไปเปิดปู่ยามะหมดก็ได้นะครับเพราะว่าเก็บไว้ทำไว้อิจิโกะดีกว่านะครับหรือว่าเปิดเอาไว้ลิงก์กับไว้อิจิโกะนะครับแล้วค่อยแบบว่าพอเปิดอิจิโกะสี่ดาวได้เนี่ยอิจิโกะขาวสี่ดาวเนี่ยนะครับทุกคนนะแล้วเราค่อยไปเปิดตู้เศษอาวุธของปู่ยามะนะครับผมนะเออเราจะได้ก็ได้ได้เศษเหมือนกันนะครับแล้วก็ค่อยไปทำอ่าสี่ดาวที่หลังนะครับผมว่าไว้อิจิโกะขาวเนี่ยมันเก่งกว่านะครับด้านของ passive ต่างๆเนี่ยถ้าแบบว่าตรงตรงความสามารถของมันเนี่ยเราก็สามารถอาจจะใช้ในด้านของอ่า skill ulti ได้รัวๆนะครับผมนะเออเพราะว่ามันเป็นสายเสือขาวใช่ไหมทุกคนเพราะว่าสายเสือขาวเวลาฆ่าได้เราก็จะได้ fury เพิ่มใช่ไหม เออนะครับก็น่าจะเป็นในด้านของประมาณนั้นแหละนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาผสมกันเลยครับผมผสมลงกันครับผมนะอ่าผสมมาแล้วครับได้มาแล้วครับยามาโมโตะเกนริวไซครับผมนะเออ นะครับหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งของเรานะฮะเออนะฮะก็มีหยกอยู่สองหมื่นตอนนี้นะครับอืม นะเออนะฮะแต่เราไม่ได้หยกคืนนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้หยกใช่ปะเราไม่ได้ใช้หยกเราจะไม่ได้หยกคืนใช่ไหมทุกคน เออเราจะไม่ได้หยกคืนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานหยกเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะฮะ โอเคเราก็มารับรับไปฮะรับไป รับยามาโมโตะไปนี่ยามาโมโตะครับผมจะไปใช้วิชาคาถาไม้ในเรื่อง Bleach <laughs> บ้าบอคนละเรื่องกันใช่ไหมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็มาดันพลังเลยเดี๋ยวผมไปลงแบบว่าไออย่างอื่นให้ดูแบบแบบว่าเอาลงแบบด่านที่ธรรมดาธรรมดาก่อนนะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ไหวมาอะไรมากนะครับสำหรับปู่ยามาเพราะว่ามันแค่สองดาวเองนะฮะนี่นะครับคือทีมสายฟรีน้องผมที่แสนภาคภูมิใจนะฮะ เออนะครับนี่ยามาโมโตะเกนริวไซของเราครับผมนะเออยามาโมโตะเกนริวไซ แล้วเราอย่างแรกนะครับเราก็ปลดลิงก์ไว้ก่อนเลยหน่วยที่หนึ่งนะฮะอ่าปลดลิงก์ไว้ก่อนเลย โอเคเนี่ยน้องผมไม่ได้สุ่มเคียวราคุอ่ะเลยไม่ได้มีแบบว่า อ่าได้พนักไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ลิงก์เท่าไหร่นะเออได้ได้ลิงก์สิบห้าสิบห้า เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าต่อให้เราได้ลิงก์มามันก็ยังน่าจะใช้ไม่ได้เพราะว่ามันต้องอัพอัพด้วยนะมันต้องอัพให้แบบว่าตามที่ตามที่มันให้อัพด้วยนะครับทุกคนถึงจะได้ใช่ไหม เออในพันธนาการเห็นป่ะเราต้องแบบว่าเอาให้เคียร์ไออูชิตาเกะสี่ดาวแล้วก็ต้องเป็นเคียวราคุสี่ดาวเหมือนกันด้วยนะครับว่าเออในไอดีผมในที่สุ่มไปตอนนี้ก็อยู่แค่สามดาวเนาะ เออนะครับก็ค่อนข้างที่จะใช้ใช้ยากอยู่นะโอ้โหน้องดองเยอะขนาดนี้เลยเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะ เออแทบไม่ได้ใช้อะไรเลยนะไอไอสุ่มๆเนี่ยนะครับอืมกดลากยาวๆไป ลากไปก่อนเลยยาวๆ <laughs> น้องผมไม่ได้ใช้เลยเนี่ยสงสัยไม่ได้อัพตัวละครเลยเลยนะครับเพราะว่าดูดิ นะฮะข้างๆก็น่าจะรู้แล้วนะครับ โหยาวจัดเลย ยาวจัดเวลเวลเวลไปไกลจัดนะครับอ่ะห้าแปดพอดีมาแล้วกดอัพตรงนี้ต่อนะครับอ้าวไม่ได้แค่นี้หรอเราไม่เป็นไรเรากวาดล้างครับเรากวาดล้างโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนอัพเสร็จเลยแล้วกันนะจะได้ไวๆทุกคนจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับผม โอเคในด้านของอายามาโมโตะเกริวไซผมเนี่ยก็ขออัพไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะดีน้องผมเดี๋ยวให้น้องผมไปอัพเองเพราะว่าน้องน้องผมจะเก็บไว้อัพอิจิโกะขาวนะครับผมนะเออก็เลยแบบว่าไม่ได้เน้นสุดอะไรเท่าไหร่สำหรับปู่ยามะในตอนนี้นะครับก็แบบว่าครึ่งครึ่งกลางๆไว้พอเล่นพอแล้วกันนะครับเออนะครับดันพลังดันอะไรไปด้วยนะเออนะครับแล้วก็เป็นอ่าถ้าจะเป็นในด้านของอ่า skill ตรงนี้ยังไม่ได้อัพนะครับเวลนี่พลังไอ skill โจมตีตรงนี้ไม่ได้อัพนะฮะ เออนะครับตรงนี้ไม่ได้อัพโอ้เงินเหลือสองแสน what the fuck shit นะครับในด้านของโซเนี่ยผมแนะนำเป็นอ่าโซทองนะฮะโซปีกหักนะครับผมนะเออทองหักอะไรพวกเนี้ยเป็นโซขนนกอะนะครับเพราะว่ามันเพิ่มในด้านของอ่าทำให้เอฟเฟกต์ skill เราเนี่ยเพิ่มขึ้นใช่ไหมเห็นไหมเออเนี่ยความกับความแข็งแกร่งเอฟเฟกต์บวก แปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวผลลัพธ์นะครับเออในผลลัพธ์ถัดไปก็มันจะแบบว่าอ่าเพิ่มพัดผลลัพธ์ในการแบบว่าติดติดไหมอะไรพวกนี้ให้มันง่ายขึ้นนะครับแบบว่า ถ้าใส่แบบคล้ายๆกับเอาไปใส่ในด้านของรันงิคุใช่ไหมมันก็จะทำให้แบบว่าเราเนี่ยสามารถทำให้ติดใบหรือติดกระหนได้เพิ่มขึ้นนะครับถามว่าใช้ดีไหมผมบอกเลยว่าเห็นผลได้ดีมากนะค่อนข้างที่จะเห็นผลดีนะครับอืมอืม ประมาณนั้นนะฮะแต่ในด้านของตัวนี้ไม่มีไวเซิร์กนะครับเออเพราะเวลยังไม่หกสองนะครับอย่างที่ได้บอกไปโอเค เดี๋ยวเราก็ไปลองกันในในด้านของอ่า พี วี พี กันก่อนแล้วกันนะฮะเออไม่รู้ว่าเราจะไหวหรือเปล่านะด้านของ พี วี พี นะครับ โอเค พี วี พี นะฮะในลองแบบพลังต่ำเตี้ยเลี่ยดิน <laughs> ลองลองกับตัวพลังน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับอืมเดี๋ยวเราจะเอาปู่ยามะเข้ามานะครับ ปู่ยามะนะปู่ยามะเอามาแทนตัวหลักๆนะเออแทนตัวหลักๆนะเดี๋ยวเอาป้ามาคอยฮิวนะครับเอาป้ามาแค่คอยฮิวเนาะแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกตัวอ่าตัวกากๆง่อยๆไปแล้วกันนะดูว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับอ่าเอาแท้งมายืนด้วย จะหายแท้งบ้านไหนยืนหลัง <laughs> แท้งบ้านไหนยืนหลังกูไม่เข้าใจเออแท้งมายืนแท้งมายืนครับ เพิ่มความหนาเพิ่มความหนาให้เราแล้วก็เป็นด้านของตัวเอ่อเป็น ตัวไหนอีกดีว่าเอานี่ยืนหลังยืนหลังฮะยืนหลังอ่าประมาณนี้นะครับอ่ะแทงอีกแทงอีกแทงอีกอ่ะโอเคมาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่าผมว่ายังไงก็ไหวนะผมเอาแบบว่าบางบางตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้ปั้นเยอะนะครับที่เหลือเนี่ยปั้นแค่ปู่ยามะกับป้าแค่นั้นเองนะครับเออปั้นแค่ป้านะในทีมเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเอามาไว้ฮิวเวลาก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลดลดลงมาก่อนลดอ่าศูนย์จุดแปดโอเคเบียร์คุยะเปิดก่อนครับชัวร์เข้าให้ครับเพราะว่าจัดเบียร์คุยะไปอยู่ในนั้นมันก็เลยได้เปิดก่อนนะครับเออโอเคตีไป slow down เกินจะแค่โอเคมา ตีกันเบามากเลยนะครับปู่ยามะน่าจะรอ turn หน้านะถึงจะได้ใช้ skill นะครับผม skill ulti นะฮะรอไปก่อนแล้วกันนะเออแล้วมาดูกันว่าผมว่ายังไม่แรงมากหรอกนะตอนนี้เออผมว่ายังยังยังไงก็ยังไม่แรงมากนะครับ เพราะว่าแบบว่ามันยังไม่สุดเท่าไหร่เออยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าพอเล่นได้ไหมก็ยังนะต้องทำประมาณสามดาวถึงสี่ดาวแล้วค่อยไปเล่นน่าจะดีกว่านะเออในของสองดาวนี่ผมยังไม่ค่อยแนะนำว่าไปเล่นเท่าไหร่นะครับ จะบอกนะติดบล็อกโอเค ก็ยังชั่วโอเคโทชิโร่ใส่ skill มาพับเขาให้ไม่มีใครติดแข็งนะตอนนี้จังหวะนี้มีแต่ติด def นะครับผมสำเนียงด้วยเนี่ยสำเนียงก็มาครับผมสำเนียงก็มา เออสำเนียงก็มา อ่าครับผมทำไมไม่รีวิว skill ให้ใช่ไหมแบบว่าแปลอ่าอ่า skill อะไรพวกนี้เพราะว่าผมเคยทำรีวิวไปแล้วไงนะครับทุกตัวนะฮะเออ โอเคนี่ขนาดแท้งผมเวลหนึ่งนะมันถึกเกินจริง เออ มันกดเองไม่ได้เหรอวะให้ให้มันฮิวก่อนไม่ได้ให้ป้าให้ป้าหนูนะฮิวก่อนไม่ได้โอเคลูเคียฮิวไปก่อนครับแถวหน้าครับผม โอเคปู่ยามะมาแล้วครับผมเอฟเฟกต์อลังการเวอร์นะฮะดูดิโอ้โหชัดแค่พลังแบบว่า ตัวเดียวเนี่ยโคตรเดือดนะครับติดเผาไหม้ไปด้วย อืมติดเผาไหม้ไปด้วยนะครับผมแบบว่าเดือดมากนะฮะ เออนะครับนี่นี่สองดาวนะหรือว่าทีมทีมเขาก็ยังกากอยู่ด้วยแหละนะครับผมนะเออ ไม่ได้อวยเกินไปเอาง่ายคือทีมเขากาก <laughs> ไปเจอทีมมันเก่งเพราะมันคงสู้ไม่ได้จริง อืม ทีมเขาแบบว่ากากด้วยนะครับประมาณนั้นนะ เออนะครับนี่โอเค เออลุงซันได้เปิดก่อนขนาดนี้นะครับน่าจะมีหายแถบหนึ่งนะอ่ะเบคุยะมาก่อนเราซัวเข้าให้ครับผมนะเฉือนไปเฉือนทิ้งไป ติดเลือดไหลไปครับผมอ่ามาแล้วครับโคมามูระอ้าวลุงซันไม่ได้เปิดก่อนเหรอ คิดว่าน้องผมอัพลุงซันได้เปิดก่อนเหมือนทีมผมแล้วทีมผมลุงซันได้เปิดก่อนไงโอ้โหหายนั่นไงหนึ่งตัวครับ นี่ขนาดทีมมันไม่ได้ทีมมันไม่ได้ห่างกันมากเลยนะในด้านของพลังน่าจะแสนเท่ากันนะครับอืม แต่ว่าอู้คิราเกะมาครับฟันไปครับผมนะเออแดดตีแดดตีครับเด้งเลือดด้วยครับแดดตีแดดตีเด้งเลือดฮะ อ่ามาครับโทชิโร่ครับ โทชิโร่โรเดฟไปก็ไม่ติดแข่งสักตัวนะอารานิคุใช้ไปพายุทะเลทราย บาคาร่า บาคาน่า โอเคงินแทงมาครับผมติดบล็อกฮะโอเคแต่ป้าโน่นะก็โดนคิด้วยนะเอองินไอ ไอรันไอเลนจิติดบล็อกเออแต่ว่ารันงิคุโดนคีข้างหลังนะครับโอเคมาจิตีก็ติดบล็อกนะครับแต่ก็ตายก่อนนะครับเพราะว่ายืนไม่ไหวนะครับอ่อนแอก็แพ้ไปก่อนละกันโอ้โห what the fuck shit อันติหมดทีมเลยนะน่ะลูกรัก ทีมนู้นจะยืนกันไหวไหมเนี่ย มันบังคับเองไม่ได้เหรอครับ พี วี พี เนี่ยผมว่ามันน่าจะบังคับเองได้นะเออกดมือได้น่าจะดีกว่านะ เออเสียดายจังเลยมาแล้วลุงซันนะพับพับพับว่าแล้วหายหนึ่งแถวแน่นอน โอเคนี่ไงยามาโมโตะเกริวไซผมมาแล้วสปา นี่เราจงรับรู้ไปซะความแข็งแกร่งของหัวหน้าหน่วยที่หนึ่ง เอาอยู่นะเอาเรื่อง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 อยู่นะถ้าเป็นสี่ดาวนะจะแรงเวอร์กว่านี้แต่ว่าแนะนำไปทำอาอิจิโกะขาวดีกว่า อันนี้ผมบอกผมจะทำอิจิโกะขาวให้สี่ดาวนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมจะดองไว้รอเนวนะรอเนวเป็นในด้านของเนวครับยัดไปเจ็ดดาวเลยนะเพราะว่าเจ็ดดาวนั้นทุกคนก็ได้ดูตารางกันแล้วนะครับก็ใช้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณเกือบแสนแสนกว่าหยกนะ เออใช้เยอะอยู่นะประมาณเท่าไหร่อ่ะเจ็ดดาวใช้สามแสนหยกนะครับอันนี้แบบว่ายังไม่รวมที่ มันส่งหยกคืนให้นะเออมันได้หยกคืนจากกิจกรรมใช้หยกนะครับก็ราวๆนะน่าจะประมาณสักสองสามแสนสามแสนสองหยกประมาณนั้นก็ได้นะอาจจะประมาณนั้นนะครับน่าจะดองทันอยู่เพราะผมยัดแพ็คเติบโตไปแล้วก็ด้านของเดินในเรื่องอะไรต่างๆนะครับผมนะเออก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอจากตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม